ตามริมคลองนี่แหละ นะครับ ปลูกวันละแค่นี้พอไม่ต้องปลูกเยอะนะครับ ก็ต้นเผือกก็ถอนเอาในคลองนี่แหละนะครับนี่คือผลของการทำคลองไส้ไก่นะครับไม่ต้องไปซื้อไปหาเลย ได้ทั้งกล้วยอ้อยนะครับตามริมคลอง นะครับใครอยากได้ขอเชิญเลยนะ ที่บุรีรัมย์นะครับมาเอาได้เลยนะครับ ทั้งกล้วยทั้งอ้อยทั้งหน่อนะครับ เอ่อก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ขุดคลองเสร็จตรงไหนก็ปลูกตรงนั้นแหละนะครับ เลือกเอาแต่ต้นใหญ่ๆ นะครับ ปลูกก็ไม่ยากก็ขุดลงไปเลย กะเอานะครับว่าจะเอา ห่างแค่ไหนผมก็ความห่างประมาณสัก สามสิบเซนนี่แหละ นะครับ เปลือกหอมนะครับปลูกเล่นๆไป นะครับเราจะได้ เอาไว้ดูแลคลองด้วย จะได้เอาไว้ปั้นคลองตรงไหนมันรั่วตรงไหนมันซึมเราก็ จะได้ดูแลนะครับ ประหยัดสองต่อ มี พืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับไปตลอดเลยแหละ มีเวลาว่างผมก็มาทำ นะครับ ต้นไม้ใหญ่และริตามริมคลองเนี่ย เศษพวกนี้ก็โยนลงท้องนาเป็นปุ๋ย นะครับเป็นปุ๋ยพืชสดของเราเลย ช่วงหน้าทำนา ไม่ต้องปลูกเยอะนะครับปลูกวันละแค่ สิบต้น ร้อยวันก็เป็นกี่ต้นล่ะ <laughs> แล้วก็ยังมีลูกมันอีกนะครับ ทำง่ายๆไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะนะครับไม่ต้องทำยาก ก็เผือกเนี่ยนะครับ ใครมาขอผมก็ให้ ให้ฟรีๆนี่แหละครับ ถ้าหัวมันโตแล้วก็ เอาไป ทำขนมแจกบ้าง เอาไปวัดบ้าง นะครับ นี่แหละผลของการทำคลองไส้ไก่ของผมนะครับอาจจะ ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ สำหรับใครที่มี ข้อแนะนำนะครับได้เลยนะครับยินดี นะครับจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันไปพร้อมๆกัน กล้วยผมก็ปลูกในนานะครับ ปลูกตามคลองนี่แหละก็ได้ได้กินแล้วนะครับได้กินหลายหลายหวีแล้ว หลายเครือแล้ว เศษพวกนี้ก็โยนลงท้องนาเลยนะครับ สนุกครับทำสนุกสนุกทำเล่นๆไปอย่าไปจริงจัง ปลูกเผือกเสร็จแล้ว ผมก็ว่าจะไปปลูกกล้วยต่อ กล้วยก็ปลูกวันละสามหนอ ขุดผมขุดคลองถึงตรงไหนผมก็ปลูกแค่ตรงนั้นแหละครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีไม่มี ดินมันไม่ชื้นชุ่มชื้นเนี่ยปลูกไปมันก็ตายนะครับขี้เกียจรดน้ำ ทำแบบขี้เกียจขี้เกียจ วันละแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อย เมื่อวานขุดคลองไว้ตรงนู้น นะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดน้ำไปละ ดินมันแข็ง นะครับดินมันแข็งมาก ก็เลยเอาน้ำรอเรื่องไว้ก่อนเดี๋ยวไปขุดต่อ ได้สักวันละสิบเมตร ก็พอ เสร็จแล้วนะครับแค่นี้เอาวันละแค่นี้พอ